สวัสดีครับ จากเมื่อวานนะครับเรื่องปัญหาเรื่องเสียงที่ดังมาจากด้านหน้าคนขับนะครับที่สันนิษฐานกันไว้นะตอนนี้นะครับมีอยู่2จุด จุดแรกเสียงกิ๊กกิ๊กนะครับเมื่อวานที่ทำให้ดูนะครับวิธีเคาะงี้ฮะ ได้ยินไหมครับ มันจะกระพือ มันดังมาจาก น่าจะเป็นก้านคันเบรกฮะ เวลารถเราวิ่งในทางขรุขระบางครั้งมันก็จะได้ยินเสียงลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ฮะ อีกโซนหนึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นคอนโซลหน้าเราที่หลายๆคน มักจะได้ยินเสมอลองดูนะฮะ เนี่ยตรงนี้ยังแน่นอยู่ เห็นไหมครับ มันจะดังเสียงแน่นตึบๆๆแน่นกว่าข้างล่างที่มันดังกิ๊กกิ๊กอันนี้จะดังแบบนี้ เห็นไหมครับ มันเหมือนมัน กระพือไปกระทบอะไรกับข้างในอะฮะ เห็นไหมครับตรงนี้ไม่ดังนะครับ นี่เคาะเบาๆนะ เห็นไหมครับ นะครับ สันนิษฐาน ว่าถ้าเราสามารถ หาฟองน้ำเข้าไปยัด ได้ก็น่าจะแก้ปัญหาได้นะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะยัดยังไง นะครับเวลาเราวิ่งทางขรุขระหรือวิ่งบนลูกระนาดนะครับ เนี่ย มันก็จะคือดังอย่างเงี้ย ตรงอื่นเป็นไหม ตรงอื่นไม่เป็นเนี่ยเป็นอยู่ตรงเนี้ย บริเวณแถวเนี้ย นะครับมันเหมือนมัน แผงพลาสติกมันตกท้องช้าง แล้วมันไปกระทบ นะครับเวลามันกระพือเนี่ยครับปัญหาลองดูนะครับ